ความแม่นยำในการ Break ขึ้นมาเนี่ยจะมีมากกว่าการทะลุตรงกลางสามเหลี่ยมจริงหรือไม่ครับอาจารย์ปรีครับ
ครับ เอ่อ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่า pattern สามเหลี่ยมเนี่ยมักจะเป็นการพักตัวบีบอัดของราคา ช่วงพักตัวเนี่ย volume ก็จะเหือดแห้งคนจะไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ จะทำให้แบบแกว่งอยู่ในกรอบนะครับ แต่ว่าลองดูนะครับ เวลาหุ้นก่อนจะ break out เนี่ย มันจะเกิดการพักตัว ซึ่งการพักตัวเนี่ยก็คือจะเป็นช่วง period ที่เป็น low volatility หรือความผันผวนต่ำนะครับ แล้วก็เวลาพอมันถึงถึงปลายสุดแล้วเนี่ยนะฮะพอมันบีบอัดมาถึงระยะหนึ่งเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ให้สังเกตคือ สาม ใน สี่ ของสามเหลี่ยม หรือ สี่ ส่วน ห้า ของสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดพักตัวลงมาโซนนั้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดมีการ break out ขึ้นมาเนี่ย ก็คืออาจจะจบ period ของ low volatility แล้วนะครับ เข้าสู่ period ของ high volatility แทนก็คือจะเห็นได้ว่า range ของแต่ละแท่งเทียนอาจจะขยายกว้างขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ความแม่นยำในการ Break เนี่ยจะส่งผลจะสูงขึ้นไปด้วย ถ้าเกิด Break ตอนปลายสามเหลี่ยมนะครับผม